ผมเข้ามาเยอะนะครับว่าแบบนี้ 50,000 ถึงแสนที่เขารับซื้อกันจริงไหมนะครับเอ็กมาตอบตรงนี้เลยว่าจริงครับนะ 50,000 ถึงแสนจริง สวัสดีเพื่อนพี่ FC ทุกท่านครับนะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงเอ็กชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ FC ทุกท่านพบกับรายการดูดีๆมีตังใช้ไปกับเอ็กนครปฐมหลายคนสอบถามเอ็กเข้ามาเยอะนะครับว่าแบบนี้ 50,000 ถึง 100,000 จริงไหมเอ็กตอบว่าจริงแต่มันต้องมีเงื่อนไขนะครับใครที่มีเหรียญบาทนะครับผมนะปี 2505 ตาแผ่นดินแบบนี้กดเลข0ให้ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวเอ็กพาไปดูเหรียญละ 50,000 ถึงแสนเป็นยังไงเรามาดูด้วยกันนะครับสวัสดีครับเพื่อนพี่ FC ทุกท่านนะเรามาดูกันนะครับเหรียญ1 บาทปี 2505 ตาแผ่นดินนะครับผมนะเดี๋ยวเอ็กขึ้นไว้ให้ดูด้านล่างเลยนะครับผมนะหลายๆคนที่มีแบบนี้ลองหยิบขึ้นมาส่องดูพร้อมกันได้เลย ครับหยิบขึ้นมาดูพร้อมกันได้เลยนะครับผมนะก็นี่เวลาดูเราดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมนะยอดมงกุฎนะครับผมนะถ้าเกิดเป็นตัวที่ไม่มีราคาเนี่ยเขาจะชี้ไปที่ช่องว่างแบบนี้นะครับแบบนี้ราคาไม่เกิน3 บาทถึง 5 บาทในสภาพผ่านการใช้งานนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้งานประมาณ 20 ถึง 40 บาท นะครับคือตัวปกติธรรมดาแบบนี้จำนวนการผลิต 800 กว่าล้านเหรียญ นะฮะส่วนตัวที่มีราคานะครับผมดูตามด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะช่อมงกุฎที่ยาวที่สุดต้องชี้ไปที่ยอยักษ์ครับนะแล้วก็ด้านหลังนี่นะฮะคำว่าภูมิพลอดุลยเดชจะอยู่ด้านล่างนะครับถ้าอยู่ทางด้าน นะฮะซ้ายมือบนแบบนี้นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือบนแบบนี้นะครับผมนะแสดงว่าเป็นตัวปกติธรรมดานะครับผมนะมันจะมีทั้งหมด3แบบแบบแรกนะครับช่อมงกุฎชี้ไปที่ยอยักษ์แล้วนะครับผมนะคำว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับผมนะรับซื้อ 50,000 ถึง 100,000 บาทฟังไม่ผิดครับ 50,000 ถึง 100,000 บาทเป็นตัว rare item ซึ่งเขารู้กันมานานแล้วในวงการนักสะสมรู้กันมานานแล้วแบบนี้แพงมากนะครับผมนะแล้วต่อไปก็คือช่อมงกุฎชี้ไปที่ยอยักษ์นะครับผมนะแต่ด้านหลังเป็นตัวปกติแบบนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 นะครับส่วนที่ไม่ได้ชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้นะครับผ่านการใช้งานแล้วเหรียญหนึ่งเนี่ยไม่เกิน3 บาท 5 บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานประมาณ 20 ถึง 40 นะครับผมนะใครที่มีแบบนี้ลองส่องดูเลยอาจมีโอกาสได้เงินหมื่นได้เงินแสนหรือว่าได้เงินพันนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาก็ราคาไม่แพงต้องมีเยอะนะครับผมมาต้องมีเยอะประมาณเป็นพันเหรียญเลยนะครับเพราะพันเหรียญได้ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 นะแล้วก็ฝากพี่ FC ทุกท่านด้วยจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่าเราไม่ต้องโอนตังทุกกรณีใครให้โอนตังแสดงว่าไม่ใช่เมื่อกี้มีคนถามเอ็กซ์ว่าเนี่ยไหนคุณเอ็กซ์บอกว่า ไม่ต้องโอนตังทุกกรณีไงแล้วเมื่อกี้คุณเอ็กซ์ทักมาบอกให้โอนนะครับผมนะเอ็กซ์ก็เลยตอบไปแล้วนะครับว่าถ้าเป็นเอ็กซ์ทักไปให้โอนแสดงไม่ใช่เอ็กซ์ตัวจริง นะครับถ้าเป็นหน้ารูปเอ็กซ์นะทักไปให้โอนแสดงว่าใช่เอ็กซ์ตัวจริงนะครับผมนะคือเอ็กซ์เคยแจ้งความไว้แล้วนะครับผมนะหลายครั้งเอ็กซ์ไปแจ้งความไว้แล้วว่าจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่าเราไม่ต้องโอนตังทุกกรณีนะครับผมนะมีมิจฉาชีพหลายคนแอบอ้างร้านผมนะครับผมนะแอบอ้างอยู่เสมอเสมอนะครับผมนะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติครับนะใครที่ทำคลิปดังๆหน่อยพวกนี้ก็จะไปก๊อปรูปหน้ามานะครับเพื่อที่จะมาหลอกให้โอนตังฉะนั้นร้านรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าเราไม่ต้องโอนตังทุกกรณีนะครับเอ็กไปแจ้งความมาแล้วนะครับผมนะส่วนใครที่โดนหลอกก็ไปแจ้งความด้วยช่วยมือร่วมมือช่วยกันนะครับผมนะใครแชร์ได้แชร์ให้ผมด้วยนะครับใครแชร์ไม่ได้หัวใจรัวๆมาครับว่าจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่าเราไม่ต้องโอนตังทุกกรณีครับ